เอามาติดตามข่าวสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ครับ
อ่ะมีอีกหนึ่งข่าว
บ้านสุขาวดี
อยู่ไสน้อนี่เนาะอยู่ในบึงกาฬบ่
เออถูกเพลิงไหม้เสียหายหลายร้อยล้านบาท พบมีรอยรอยร้าวของการแตกของอาคารนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่บางละมุงหมู่ไหนซึ่งดู
อืมอาคารร้าว โอ้บางละมุงชลบุรีพุ่น
ครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับของวันที่หนึ่งก็คือมื้อนี้แหละเนาะ
ครับ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่ไปดูเลยนะฮะ
อันนี้เด้ๆโอ้ยไฟ
นายอำนาจเจริญศรีนายอำเภอบางละมุงนายรณกิจ เอกสิงห์รองนายกเมืองพัทยาพันตำรวจเอกพัฒนาชัยพมรพิบูลนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบางละมุงพร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงครับท่านผู้ชมครับนำรถดับเพลิงรถกระเช้าเร่งเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ภายในแหล่งท่องเที่ยวบ้านสุขาวดี
ครับ โอ้แหล่งท่องเที่ยว
เลขที่สองสองแปดหมู่สองตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจากการตรวจสอบพบเพลิงไหม้กำลังลุกโหมอย่างขนาดสูงนี่เห็นบอยเส้นดู
ครับ ป๊า
โอ้โห
ด
ควันโหมงพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าครับเป็นอาคารพุทธบารมีซึ่งเป็นอาคารสำหรับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าหน้าที่ได้นำรถดับเพลิงหลายสิบคันครับระดมฉีดน้ำสกัดแต่ก็บ่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากว่าภายในนะครับมีทรัพย์สินเฟอร์นิเจอร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายขอตกแต่งโอ้ยเข้าไปยากครับและก็
ไหมหยังคือควันแห้งแท้
บริเวณดังกล่าวครับมีพรมพื้นอาคารเป็นเชื้อไฟอย่างดีเสียงดู
อืม
นะครับเฮ็ดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในหันถือไฟไหม้นะครับ
ได้รับความเสียหายเบิดเลย
แล้วก็เออแล้วก็ระหว่างที่เข้าไปในการในการเข้าดับเพลิงนะครับพบว่านะครับเพลิงนี่ปะทุอยู่ตลอดเวลานะครับจนอาคารนี่เริ่มแตกร้าวแล้วก็ถล่มลงมานะครับเนื่องจากไฟไหม้เป็นเวลาโดนนะครับโชคดีครับไม่มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว
ครับ อืม ครับ โอ้ดีที่ออกมาไทยเนาะ
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ไอ้เส้นหนูสอบถามนางเชอรี่นะฮะ
ออกมาทัน ครับ
ชาวพม่าพนักงานดูแล
โอ้เพิ่นเป็นพนักงานดูแล
เออพนักงานดูแลบอกว่า
ครับ
ในช่วงเช้านะคะของมื้อนี้เป็นวันแรกในการเปิดบริการ
ครับ ช่วงเช้านะ
จ้าหลังจากปิดมาหลายเดือนเนื่องจากสถานการณ์ไข้หวัดมรณะนี่แหละ
อา ครับ
ไข้หวัดโควิดนี่แหละและมีแผนจะเปิดรับนักท่องเที่ยวในมื้อ มื้อนี้
อืม
นะฮะตนเองจึงไปทำความสะอาดตามปกติจนกระทั่งเวลาผ่านไปสองชั่วโมงก็ได้ยินเสียงดังและก็มีเพิ่งลุกไหม้บริเวณเวทีก่อนสิปะทุและลุกลามไปอย่างรวดเร็วสำนักการช่างเมืองพัทยาและฝ่ายปกครองครับได้ทำการประกาศเป็นเขตเพลิงไหม้ปิดกั้นสถานที่ทันทีและระงับการใช้อาคารนะครับส่วนอาคารดังกล่าวเป็นหนึ่งในอาคารภายในหมู่บ้านสุขาวดี
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้ชาย วี วัน Herb วี วัน Herb สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้